เปิดตัวกับเจ้า เอส เจ็ดร้อย ครับ ซีรีส์เจ็ด อู้สวยงามครับ สิบสอง ล้อ อี สิบสาม ซี ครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน โอ้ไม่ได้มานานแล้วอูนี้ครับ อูอีส้ม ที่ผมเคยซื้ออีส้มก็อูนี้แหละครับ อูวันดีเจริญยนต์ นี่อูเดี๋ยวนี้เอาเจ็ดร้อยมาขายแล้วเหรอ
อืมขายขายไปคันสองคันแล้ว
ฮะ ขายไปกี่คันแล้ว พาดูพาดูรถหน่อยเร็ว
ขาย
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เอา
เปิดสิบสี่
เปิดเปิดล้านสี่ต่อรองโอ้
ทำหางรถเกี่ยว
อันนี้กี่เกียร์นี่
เจ็ดเกียร์เลยนะ
เจ็ดเกียร์เดินหน้าอู้มีราวไฟให้ด้วยเหรอ
เนี่ยจะใส่สปอตไลท์ ยังไม่ได้ใส่
สปอร์ตไลท์ทำที่ไหนนี่
ขามันร้านถ้อยเสีย
อ๋อร้านท่อไอเสียอู้ยาวเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดเม็ด
สิบเมตรต่อเองวะนี่
ไม่ช่างอยู่อยู่นั่นตอน
โอ้เดี๋ยวนี้รถดำขายดีไหม
เรื่อยๆ
เรื่อยๆไปเดก้าเท่าไหร่นั่น
เอ็กก้าตัวนี้ร้อยเก้าห้าอยู่เปิดไว้แปดแสนแปด
ร้อยเก้าห้า
อ่ะ
แปดแสนแปด
ที่นอกใช่
คาซีนอกเมกาล่ะ
เมกาตัวนี้จะซื้อบ้านเราอยู่แปดสิบห้า
คาซีไทยแปดแสนห้า
เครื่องสองสิบธรรมดา
เครื่อง เจ โอ แปด
แปดสี่
เดี๋ยวโอ้โรบอคอปล่ะ
คอปแปดแปด ซี เอช เค ตอนเดียว
แปดแปด ซี เอส เค สองร้อยสิบ
ครับ
อ๋อตัวนี้ตอนเดียวนี่
ตอนเดียวตัวนี้หก เอช เค นี่กำลังแต่งอยู่
เดี๋ยวมีลูกค้ายังนี่ยัง
จองแล้วยังไม่มาเอาเลยเนี่ยหลุดจองแล้วมั้ง
โอ้จองไม่มาเอาหลุดจองกินหมูอีกแล้ว
น่าจะหลุดแล้ว
<laughs>
จะมีเดก้าสองสี่อยู่นู่นอยู่โกดังใหม่นะเออรีวิวให้ด้วยเด้อ
ฮะ
เดก้าจะเป็นเครื่องของ เอช เค
ไอ้นี่ไอ้หน้ายักษ์อะไรรถอะไรนี่
ซื้อรถบ้านเรารถรถเนี่ยซื้อสภาพนี้เรามา
โอ้
ซื้อแบตที่
ตัวนี้ เจ โอ แปด ซี
ปรับภาษี เอฟ ดีเลย
ขายสภาพนี้เลยนะ
น่าจะว่าจะขายแบบนี้เลยลองดูก่อน
เท่าไหร่นี่
ห้าแสนเปิดด้วยห้าแสนห้าพร้อมทะเบียน
ห้าแสนห้าพร้อมทะเบียน
ขับภาษีอย่างสวยเลยยาว
อืมชอบแต่นี่แหละ
อืมเดี๋ยวใส่สปอตไลท์ได้ค่อยมาถ่ายใส่
สวย อุ๊สวยมากกระจกราคากระจกอย่างนี้นะฮะ
ว่าเอาตัวนี้เลย
เอาทรงนี้เลยนะ
อืมใส่ตัวจานมันจะสวย
ใส่ใส่ครอบเลนสักหน่อยสวยเลยเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่อยู่ ถ้าจอจานใส่ฝั่งนี้นะ
ใช่ใช่
ฝั่งนั้นเอาเดิมๆ
อืมให้แต่มันเป็นขาเลสอะ
สวยไหม
แต่ไม่ต้องใส่นาซาหรอก
อืม
เอส เจ็ดร้อยใส่นาซาไปมันดูไม่ค่อยสวยนะ ต้องแบบโล่งๆเลย ล้านสี่ครับ ใครสนใจครับ มาเด้ออู่บัดดีครับ อันนี้ก็หลุดจองแล้วเหรอ
ตัวนี้ยัง
เดก้าร้อยเก้าห้า กระบะเท่าไหร่นี่
สามหก
สามเมตรหก
อันนี้หกสิบ
กว้าง
ว่างน่าจะสองเมตรสิบสี่มั้ง
สองเมตรสิบสี่ ฝาข้างห้าสิบ
ห้าสิบ
เดี๋ยวนี้ชุมพลทำห้าสิบหมดเลยหรือว่าแล้วแต่สั่ง
แล้วแต่ แล้วแต่สั่ง
แล้วแต่สั่ง
บางเจ้าก็สั่งหกสิบ หกสิบกำลังขึ้นอยู่ในคันดำอ่ะ
อืม เนี่ย
คันข้างหกสิบนู่น
เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อน อันนี้แปดแสนแปด
ครับ
สี่ เอช เค
สี่ เอช เค
อ๋อแต่งท่อให้ด้วยเหรอ
แต่งท่อให้ด้วย เนี่ยตัวนี้หก เอช เค
ไหน
นี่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 กำลัง
อ๋อกำลังต่อเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่ นี่เรียกสีอะไร ฮะ
เขียวมิ้นตัวนี้
เขียวมิ้น
ตัวนี้ จี โอ แปด ซี นะ
เจ โอ แปด ซี
ครับจะซีนอกเลย
เท่าไหร่
ก็เปิดไว้ตัวนี้เปิดไว้เก้าสิบ
เปิดเก้าสิบ
อ่าซีนอก
คัสซีนอก
แปด ซี
เจ
ธรรมดา
โอ แปด ซี น่าเล่นอยู่ นี่ล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไอ้ แปด อี
เจ โอแปดอี
แปดอีกาซีไทย บีเอ็กซ์
คัสซีไทยเท่าไหร่
เปิดไว้แปดสิบห้า
เปิดไว้แปดสิบห้าต่อรอง
แปด อี นะ
แปด อี
อืม
ไหน ไม่ใช่ เจ็ด อี เปล่า
แปด อี ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ แปด อี
อ่า
โอ้น่าเล่นเลย แปด อี นี่
แรง
แรง แปด อี นะครับ
ไปไปรีวิวไอ้แปด
นี่ใครสนใจครับ แปดอี
แปด
ครับตัวนี้
ไปรีวิวไอ้แปด
ฮะ
อี แปดน็อตเด้อจอดอยู่หน้าโกดังเลย
อยู่ไหน
หน้าโกดัง
อ๋อ
เป็นช่วงล่างแปดน็อต
แปดน็อต
อืมหัวแคบ
หัวแคบ
อู้ไปวิ่งสายเมื่อวานอู้
นี่
สุดยอดเลยแรง
อันนี้ล่ะ
ตัวนี้ได้เจ็ด อี
ตัวนี้ เจ็ด อีอู้สีแม่สวยว่ะ
ครับครับ เจ็ดอี เจ็ด อี แต่สีนอกตัวนี้เจ็ด อี
มีเจ้าของยังอันนี้
ยังยัง
ยัง
ดูไฟตามเรียบมองเลย
อู้ไฟสวยมาก เอ๊ะทำไมไฟมันไม่เหมือนกันไอ้นี่กับไอ้นี่ ฮะ
ถ้าตระกูล E น่ะมันจะมาแบบนี้แหละแต่เชียงกงมันเอาก่อน เราซื้อมันเนี่ยถ้ามาจากนอกจะเป็นซีนอน
อ๋อ นี่นะซีนอน
อ่า
อันนี้ไฟไทยใช่ไหม
ไฟไทย
เนี่ยแต่ถ้าถ้ามาจากนอกมันจะเป็นซีนอนใช่ไหม
อ่าถ้าตระกูล E นะ
ผมมีอยู่ไฟคู่นี้นะผมถอดออก
อืม
อันนี้ล่ะ
นี่ก็เจ็ด อี ตอนเดียว
เจ็ด อี ตอนเดียวเท่าไหร่
ครับ ซีนอกเปิดไว้แปดสิบ
คาซีนอกแปดแสน ชุดแต่งต้องเพิ่มเหรอเพิ่มตังค์เหรอหรือว่ายังไง
แล้วแต่ลูกค้าคุยกันเอา
อืมมาคุยกันได้มาคุยกันได้
ได้
ขายได้เดือนละสิบคันไหมเนี่ย
ทันทำไม่ทันเนาะ
<laughs> ทำไม่ทันหรอกเนาะเดือนหนึ่งทำได้กี่คัน
เดือนหนึ่งถ้ารถพร้อมก็ประมาณ ห้าหกคันนี่แหละสัก
อืม
จะต้องส่งทุกอูนะ
อ๋อ หัวปลาดุกขายดีไหมเดี๋ยวนี้
ปลาดุกก็เรื่อยๆเพิ่งเอามาเนี่ยเพิ่งเอามาตัวนี้สวย
เรื่อยๆ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่หัวปลาดุก
สองสี่
ฮะ สองสี่
อ่า
โอ้คาซีเรียวตัวนั้น
หกศูนย์ หก เอ็ม หกศูนย์
หก เอ็ม หกศูนย์ เมกานี่แหละ
อันนี้ เจ โอ แปด ซี แปดน็อตหัวกว้าง
โอ้ตัวนี้แปดน็อต
แปดน็อต
อ๋อหัวกว้าง โอ้ยนี่มันหัวใหญ่ตัวนี่มันมันต้องใส่ ยางเก้ายางพัน
นั่นแหละ
ใช่ไหม
รอลูกค้า
ไอ้ต้องเปลี่ยนไหมช่วงล่าง
บางคนก็ไม่เปลี่ยนเอา
มันมันอุ้ยมันอยู่ลึกเลยนะ
นู่นถ้าตัวใหญ่จริงตัวนู่น
ไหน นี่นะ
แปดอี
แปด อี
ตัวนี้เจ็ด อี
อันนี้ เจ็ด อี
ครับ
ญี่ปุ่นหมดเลยวะนี่
กินมันเลย
พาไปดูข้างในหน่อยทำอะไรอยู่
อันนี้อันนี้แปด อี จะเป็นกระซีบ้านเรา เอฟ เอฟ ข้างล่างใหญ่
นี่นะ โอ้นี่หัวกว้าง
กว้าง
สองคันเลยวะ
อันนี้กว้างแปดน็อตกระเทยอันนี้กระเทย
อันนี้กระเทย
ไม่อันนี้ใหญ่อยู่อะไอ้ตัวเขียวกระเทย
อันนี้กระเทย
อืม
เว้ยนี่สีเหมือนรถทหารเลยเนาะ ใช่ไหม สีอะไรนี่
ไม่รู้มันสีเขียวอะไรไม่รู้
เขียวเขียวอะไรมันรถทหารเลย
แต่ตัวนี้ใหญ่ช่วงล่างใหญ่เลย
อันนี้ช่วงล่างอะไร
อืม เท่ากับเจ็ดตันญี่ปุ่นนั่นแหละ
แปด อี
แปดอี
เนี่ยที่ผมซื้อมาต่อรุ่นนี้แหละ แปด อี
เออแปดอีซื้อมาผมขายได้ตั้งสองสามคันเลยดิ
นี่นะ
รถนอกอ่ะ
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ตอนไม่ตัวนี้เป็นรถรถไทยจะเปลี่ยนในเครื่องกับหัว
อ๋อ
แต่ที่เอามาขายอยู่ ล้านหนึ่งมั้งล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสน
เออขายไปแล้วหมดแล้ว
อันนี้แปดน็อตใช่ไหม
แปดน็อต แปดอี
แปด อี
เกียร์ใหญ่นะพวกนี้
เกียร์ใหญ่
อืม อืมเป็นเกียร์ใหญ่ไม่ใช่เกียร์พรีเมียมเหมือนเกียร์เมกาเราธรรมดา
อืม
เนี่ยพวกนี้เป็นเกียร์ใหญ่
เกียร์ใหญ่หมดแล้ว ไป โอ้ทีมงานช่าง
ตัวนี้ตัวนี้ก็จองแล้วตัวนี้ ตัวนี้แปดอีเหมือนกัน
แปด อี
ครับ
จองแล้ว
จองแล้วเขาขึ้นประมาณ
ไม่ได้มานานเลยเขาทำตรงนี้เลย ตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นตอนพวกสมอตอนเดียวใส่กระซีบ้านเรา
ไหนเนี่ย
อ่า
ใส่คัสซีไทยเหรอ
คือไทยอันนี้คือตัดมา ตัดคอมา
เนี่ย โอ้ตัดมา แล้วก็
ตัดยาว
หาคัสซีนี่ก็เรียกรถรถตัดใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่ารถตัดมาแล้วก็มาใส่กระซีบ้านเราราคาย่อมเยา
นี่ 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 ตัดมาอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนคัสซีครับ
อ่า ตัวนี้เป็นเจ็ด อี
เจ็ด อี
ตัวนี้แปด อี
นี่โอ้ นี่ครับ
ทำสีทำสี
ต่อเองทำสีเองแล้วบ่หรือไงนี่ฮะ
ทำสีเองแล้ว
แต่ต่อเองอะต่อมานานแล้วแต่ว่าอันนี้ โอ้
ตัวนี้แปด อี
ฮะ
อ่าตอนนี้แปด อี นี่ก็มีเขียนอันนี้เจ็ด อี
ดูกระบะหน่อยสิ โอ้ ต้องขัดใหญ่เลยไง ไหนนั่นไปแปดน็อต ที่ว่าอยู่
นี่ก็ดัง
โกดังอู้อยู่ตรงไหน
ทำเสร็จแล้วก็จะตรงข้ามกับจูเนียร์นะ
ฮะ อ๋อ ไปดูไอ้ หก เอส เค เลยปะ
อยู่นั่นหลายคันอยู่
นี่ อันนี้บอกที่
นี่น่ะจะซีจะไทย
แท็กซี่ไทย
เออซีไทย
อ๋อรื้อมาอยู่งี้เลยอ่ะ
อ่านู่นมันกระป๋องแบบนั้นมามันมาเป็นเส้นแบบนั้น
ฮะ
มันจะมาเป็นแบบนั้นเราก็เอามาทำ
เอามาแล้วก็ชำแหละแบบนี้
สำเร็จครับ
ขัดทำสี
ใช่ครับใหม่
ขัดใหม่ใช่ไหมนี่ อูรื้ออย่างนี้เลยเหรอ
อืม แล้วเอาเราก็เอาพวกนั้นมาใส่คืนนั่นนั่นนั่นกำลังลึก
โอ้หัวปลาดุกคันนี้สวยดี
เมื่อวะเมื่อกซี่วะแบบเยี่ยมเลย
เอานี่ใส่เองบ่นี่
ใส่เอง
ดักน้ำอ่ะ
จากน้ำ
อู้คาซีอย่างสวยเลยครับ อู้ ช่วงนี้รถราคาขึ้นวะ
ขึ้นแพงมาก
แพง
แพง หลังปีใหม่โควิดนี่แหละทำให้รถแพง
เอาโควิดทำให้รถแพง
อืม
โอ้หยับ
อยากฟัง
แทนที่จะทำให้อะไรถูกๆเนาะ อืม
ไอ้พวกญี่ปุ่นมันจะไปลงญี่ปุ่นไม่ได้ไง
อ๋อ นี่รถเอ่ยนี่
นี่ร้อยสิบห้าเปลี่ยนหัว
ร้อยสิบห้าเปลี่ยนหัว
ครับ เชียงกงมันบังคับขายให้ก็เลยเอามาใช้
เฮ้
แกมเตี้ยแล้วนี่
นี่ อู้คันนี้
อันนี้ยางเก้า
ยางเก้า
โอแปดซี
เจโอ แปด ซี
ครับ สนใจ
วันนี้ทำ ทำสเปคอู่เลยบอกได้ไง หรือว่ามีคนสั่ง
ไม่มีทำไว้
อ๋อ
คนมันเคยมีคนหาก็เลยทำไว้ก่อน มันว่างเลย
ฮะ นี่สเปคกระบะเท่าไหร่นี่
สามเป็นแปด
สามเมตรแปด ช่วงล้อ
ผมว่าสามเป็นห้า
สามเมตรห้า กว้าง
ว่างสองเมตรสามห้า
สองเมตรสามสิบห้า
อืม
โอ้ นี่
ตัวนี้ก็
รถใหญ่ๆ
ซีเอฟ เอฟ คือที่ไอ้ยาเก้าบ้านเรา
เครื่องอะไรนะเครื่องอะไรนะคันนี้
เค โอ แปด ซี
ราคาเท่าไหร่นี่
เปิดไว้เก้าสิบ
เก้าสิบฮะ
ต่อรอง เก้าสิบต่อรองได้
โอ้ราคาก็ไม่หนักเลย
ไม่นานเป็นจะจะ ซี เอฟ เอฟ นะจะซีทั่วไป
อืม
สมอบ้านเรานะยางเก้า
อ๋อนี่รถไทย อันนี้ล่ะ หกเอชเค
นี่ของเอช เค
นี่
นี่ของ เอช
หกเอช
เค
เค
สีอะไรไม่รู้กับเคกับขาว
สีอะไรนี่
ไม่รู้สิดูข้างเป็นสีเขียวดูข้างเป็นสีชมพู
นี่ใครสนใจโรโบคอป
แต่ว่าแต่ว่าสีเป็นเพกอะไรไม่รู้
สองสี่ศูนย์ครับ อ๋อมันสีเหลือบตัวนี่ สีเหลือบ เหลือบอะไรไม่รู้ครับ <laughs> อันนี้ทำสีที่อู่ป่ะ
ไม่จังจืด
อ๋อช่างเจิด
เราเราไฟยังไม่ส่งเลยสองชั้น สั่งเราไฟมาใหม่
สั่งราวไฟมาใหม่ เสาสูงเท่าไหร่นี่
เราน่าจะเก้าสิบมั้ง
เก้าสิบอ่ะ อืม ระแนงสองไม้ ฝาข้าง ห้าสิบ ความกว้างก็ประมาณ สองเมตร สิบสี่ สองเมตรสิบสาม ประมาณนี้แหละ พอดีกระบะขนาดนี้ไม่ยาวเกินไปสามเมตรแปด ช่างเดินพะเงกพะเงกเลยครับ โอ้ดู ไม่ชันนะครับนี่ แบบหักมานิดเดียวเองเนี่ย หักหักลงมานิดเดียวเอง เอาละครับ เดี๋ยว ปิดท้ายกับเจ้า เอส เจ็ดร้อย ครับ ใครสนใจก็ มาดูได้ที่อูวันดีครับ อยู่ ทางภาคครับ ชุมพลบุรี อ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ